โอเคไปนะ อ่ะอ่ะ
สวัสดีครับ
ตอนพูดถึงเขาเรียกว่า กระแสเราตอนนี้เนาะมันเขาเรียกว่าดันไกลไปเลยแฮชแท็กเรามันหนุ่มกรีดยางตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้
อ่า อ๋อช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสส่วนใหญ่ครับ
อืม
ก็แบบดีใจดี
มองตรง
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าตอนนี้คือยอด follow เห็นบอกว่าพุ่งเหมือนกันเป็นไงบ้าง
ใช่มันขึ้นเรื่อยๆครับ มีผู้ติดตามเรื่อยๆก็รู้สึกดีที่ได้แบบโอ้มีคนมาชอบเรา มีคนมาติดตามเราอะไรเงี้ยครับ
โดนโฟกัสเยอะแบบนี้แบบว่าอาการเขินยังมีอยู่ไหม
ตอนแรกๆก็เขินครับ แต่พอสักพักมันเริ่มชินเหมือนกับเราปรับตัวครับเหมือนกับก็ตอนนี้ก็เหมือนกับมีคนถ่าย มีคนแอบถ่ายแล้วมีคนโบกมือให้ก็จะแบบ เริ่มชินแล้วครับใช่
เห็นบอกว่ามีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากเลย
ใช่ ตอนนี้ก็มีมาเรื่อยๆครับ ไม่ถึงกับมากขนาดนั้นใช่ครับ
เรียกว่ามีแบบว่าแมวมองวงการอย่างเงี้ยติดต่อมาด้วยไหม
อ่าอันนี้ก็มีอยู่บ้างครับ จะเป็นแบบติดต่อเรื่องถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังอะไรเงี้ยครับ
เขาเรียกว่ายังเดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจใช่ไหมเออ
ใช่ครับต้องดูอีกที
แล้วความฝันตอนแรกเราบอกว่าอยากเป็นแบบเรื่องโมเดลนางหงในแบบอะไรเงี้ยยังคิดอยู่ไหม
ใช่ครับจริงๆอยากเป็นหลายอย่างครับอยากเข้าวงการบันเทิงอยากเป็นพวกนายวงการบันเทิงเป็นพวกนายแบบไม่ก็แบบจริงๆก็อยากเป็นนักแสดงอยาก ทำอะไรแบบนี้ด้วยครับ
เขาเรียกว่าตอนเนี้ยพอเราพอโดนจับตามากขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกวางตัวยังไง
จริงๆผมวางตัวแบบปกติเลยครับแค่แบบ อาจจะมีคนแบบจับตาดูเราอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ผมก็ใช้ชีวิตแบบปกติครับไม่ได้แบบ คีปลุกมากขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยครับใช่
แต่เห็นบอกว่าบางทีเวลาตอนนี้คือออกไปข้างนอกนี่คือแบบว่าจะโดนแอบถ่ายเยอะมากเลย
ใช่ครับ
ยังเขินไหม
ตอนเนี้ยก็มีแบบเขินนิดๆนะครับบางทีแบบเหมือนกับเราไปสถานที่แบบคนน้อยๆแล้วมีคนรู้จักเราอย่างเงี้ยก็แอบเขินนิดนึงใช่ฮะ
เพื่อนๆล่ะเพื่อนๆว่าไงบ้าง
เพื่อนๆก็ ดีใจไปด้วยครับเหมือนกับเพื่อนก็ชอบที่แบบอะไรอย่างนี้เหมือนกับเพื่อนก็ชอบชอบอยู่แล้วเหมือนกับอะไรเงี้ยครับก็ได้คอนเทนต์
ส่วนตัวคิดว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมอะจากที่แบบแต่ก่อนที่เราเหมือนแบบไม่มีใครรู้จักจนตอนเนี้ยคนรู้จักเราเยอะมากเลย
จริงๆเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือนะครับแบบเปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนกับ ปรับ เหมือนกับตอนแรกก็แบบเหมือนกับ ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้เหมือนกันครับก็แปลกใจก็ดีใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่ขอย้อนไปนิดนึงมันจะมีแบบคลิปเนาะเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกแบบว่าแอบถ่ายบนรถไฟฟ้าเพื่ออะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นคลิปตรงนั้นแล้วใช่ปะ
อ่า ใช่ครับก็ได้เห็นบ้าง
แต่มันเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะมีคลิปบางทีเราเผลอถอดแมสขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราได้เป็นไงบ้างเจอกระแสนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ จริงๆผมก็มีส่วนผิดอยู่ครับที่ไม่ได้ใส่แมสอะไรตอนนั้นผมก็ยอมรับครับแต่ก็ผมก็พยายามปรับตัวอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะ ทำให้แบบโอเคขึ้นใช่ครับ
แล้วตอนเนี้ยที่เราดังขึ้นมากๆอ่ะเราก็โดนกระแส
เออ ก่อนหน้านี้เราเคยแบบว่าเราเคยบอกว่าเราโดนบูลลี่มาเรื่องรูปร่างเรื่องรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม อ่า
โอเคขึ้นไหมกับที่ตอนนี้มันรูปลักษณ์เรามันทำประโยชน์ให้กับเราแล้ว
อ่า จริงๆผมไม่ได้โฟกัสเรื่องคนมาบูลลี่ขนาดนั้นครับผมก็เข้าใจว่าต้องมีคนชอบแล้วก็ต้องมีคนเกลียดแล้วก็มีคนเฉยๆผมก็พยายามปรับตัวทำให้ ตัวเองดีขึ้น พยายามปรับตัวทำให้ตัวเองดีขึ้นไม่ได้แบบไปโฟกัสด้านแบบคนมาบูลลี่ขนาดนั้นครับแต่จะมีคนที่มาคอยช่วยคอย support ผมคอยปกป้องผมผมก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่คอยช่วยเหลือ support ผมครับ
เรียกว่าแฟนคลับเยอะขึ้นแฟนคลับออกมา support เยอะขึ้นเลยอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ น่ารักมาก อ๋อก็เห็นบ้างครับแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นครับ
มีบางคำไหนที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วแบบไม่โอเค
มันแรงมันแรง
รู้สึกมันตัดพ้อตัวเองแบบ
จริงๆผมอ่านแล้วผมก็ลืมไปเลยครับผมจำไม่ค่อยได้ ผมจะจำพวก คอมเมนต์ที่แบบ
เชิงบวก
เชิงบวกมากกว่าใช่ครับเหมือนกับว่าเขาคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่ทำให้คนผมหยิกแบบเรามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่มันเหมือนกับเป็นพลังบวกให้เรามากกว่า
เออ
ก็จะโฟกัสแบบนั้นมากกว่าครับ
เรียกว่าปล่อยผ่านอะไรที่มันเป็นด้านลบใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้ามันหนักมันหนักจริงๆก็อาจจะต้องแบบ ดำเนินการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับใช่
ตอนนี้มีบ้างหรือยัง
อืม มันก็ ไม่ถึงกับขนาดนั้นครับแต่ก็มีบ้างเล็กน้อยเนี่ยครับใช่
เรียกว่าเราก็ตอนนี้ก็คือเรียกว่าจัดการ mindset ตัวเองได้ดีขึ้น
ใช่ครับใช่ประมาณนั้น
อยากจะเรียกว่าขอบคุณแฟนๆหรืออยากจะบอกอะไรแฟนๆอีกนิดนึงทิ้งท้ายนิดนึงคอนเทนต์เรามันก็คนรอตามอยู่เนาะจะมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มป่ะ
อ่า เอาเป็นขอบคุณแล้วกันครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support และช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับก็ผมดีใจมากทุกคนน่ารักกับผมมากเลยแล้วก็อยากให้ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ต่อมาเรื่อยๆรอดูได้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วก็ติดตามรอผลงานเนาะ
ใช่ครับ
ในวงการบันเทิงได้เห็นเราแน่นอน
เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคนะ